เงินอุดหนุนราชการส่วนท้องถิ่น หรือเงินอุดหนุนจากราชการสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือเงินจากงบประมาณรัฐบาลกลางที่จัดสรรให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อสนับสนุนภารกิจหน้าที่ที่องค์กรเหล่านี้ต้องทำ ซึ่งรวมถึง ภารกิจบังคับ เงินอุดหนุนทั่วไป เป็นงบประมาณที่รัฐจะแจกให้ตามสูตร เช่น ประชากร พื้นที่ และอื่น ๆ เพื่อใช้จ่ายบริการพื้นฐาน เช่น การศึกษา สาธารณสุข การสาธารณูปโภค ภารกิจที่รัฐมอบหมาย เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เป็นเงินที่รัฐบาลให้เฉพาะโครงการ เช่น โครงการก่อสร้างถนนในชนบท การช่วยเหลือคนจน สวัสดิการผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หรือการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เงินอุดหนุนตามกฎหมายเฉพาะ เงินอุดหนุนตามตัวบทกฎหมาย เช่น เงินจากกองทุนสุขภาพแห่งชาติ สสช หรือกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นและพื้นที่ กปสข.